สวัสดีครับ อยู่กับผม justsaynan อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ใครที่ใช้ ตัวรถวีโก้นะครับ หรือว่า Fortuner นะครับผมที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็คืออาการมันก็คือพอเราสตาร์ทติด นะครับ สตาร์ทเครื่อง นะครับ เราจะเข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ได้นะครับ แต่ว่ารถไม่สามารถ ออกตัวได้นะครับ เข้าเกียร์ไหนก็ ไม่สามารถออกตัวได้นะครับ ก็เมื่อวานนี้พอดีนะครับ ผมเล่าประสบการณ์นิดนึงนะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยผมเดินทางไปแถว อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ผมของจังหวัดยโสธร รถก็ไปเสียอยู่ <laughs> ที่ลานจอดนะครับ พอดีแวะซื้อกาแฟที่ คาเฟ่อเมซอนนะครับ พอขึ้นมานะครับ ผมขึ้นรถมากะว่าจะ เดินทางนะครับ ผมก็ เข้าเกียร์ยังไงก็รถก็ไม่ขยับนะครับผมทีนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ก็คือวิธีนะครับผมถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเนี่ยนะครับ ไขควงสักตัวก็ไม่มีเราจะสามารถ แก้ไขปัญหาได้อย่างไรนะครับผมก็อันนี้เผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมต่อ เพื่อนๆนะครับผมสมาชิกทุกท่านนะครับผมนะ อันดับแรกนะครับผมสาเหตุนะครับผมก็ จะเป็นตัวสายโยงเกียร์นะครับผมมันหลุดจากบูชข้างในนะครับ อันดับแรกก็ถอด ตัวหัวเกียร์ออกก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับผม อันดับที่2ดึงเบรกมือขึ้นนะครับ อันดับที่3เปิดเก๊ะนะครับผม อันดับที่4แกะตัวนี้ครับผม แกะลิ้นตัวนี้นะครับ ดึงขึ้นมาเลยนะครับ ไปอย่างไวนะครับผม อันดับที่5นะครับผมเอามือล้วงตรงนี้แล้วก็งัดขึ้นมาเลยครับ งัดขึ้นมาตรงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ มันก็จะหลุดออกมาแล้ว นะครับ ก็จะเห็นนะครับเป็น ชุด control เกียร์อยู่ข้างบนนะครับผมก็ ทีนี้นะครับผม ตัวที่มันมีปัญหาก็คือตัวนี้นะครับผมเป็นสายโยงเกียร์นะครับผม มันหลุดนะครับ เราก็จะต้องเอาแป้นนะครับ แป้นตัวนี้ออกก่อน มันจะมีเดือยล็อก นะครับ อยู่4จุดนะครับ ใช้มือแงะนะครับ ฝั่งโน้นด้วยนะครับ ฝั่งโน้นก็มีนะครับ ใช้มือแงะ ง้างออกมานิดนึง ระวังหักนิดนึงนะครับ โดยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือครับ ก็ถอดออกมาเลย เดี๋ยวจะส่องให้ดูว่ามันหลุดตรงไหนนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านะครับผมตัวเนี้ย ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับเป็นเดือยเหล็กนะตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองโยก นะครับเนี่ย ต้องสตาร์ทเดี๋ยวผมลองสตาร์ท ถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ที่เป็นเดือยตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแกนเหล็กเนี่ย มันสามารถขยับได้แต่ว่า ตัวที่มันหลุดก็คือ แกนตัวเนี้ยมันจะเป็นบูทสวมนะครับ เนี่ยที่มันหลุดมันขยับอาจจะมองไม่ถนัดนะ เดี๋ยว ผมหามุมนี่ ครับวิธีแก้ก็คือเราจะต้องเอา ตัว ห่วงตัวนี้แหละมาเกี่ยวไว้เหมือนเดิมเนี่ยที่ขาวๆเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะครับ เนี่ยมันเป็นรูอยู่นะครับเอารูมาเกี่ยวกับ เดือยตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นรูอย่างเงี้ยนะครับเราก็เอามาเกี่ยวเหล็กตัวเนี้ยเพื่อที่ว่ามันจะขยับได้นะครับก็ประมาณนี้หลักการนะครับ ก็ใช้มือล้วงๆครับผมแล้วก็ บิดบิดบิดให้มันตรงก็ได้แล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะพอดีผมถ่ายมือเดียว จับโยกไปโยกมาครับเข้าแล้วเข้าแล้ว เดี๋ยวนะ เนี่ย เข้าในบูทแล้วนี่ตัวนี้เดี๋ยวนะกล้องไม่ค่อยชัด ตัวสีขาวๆเนี่ย ที่มันหลุดนะครับจากรู จาก เนี่ยผมก็เอามือ ล้วงๆมามันก็เข้าแล้ว ทีนี้ก็เปลี่ยนเกียร์ได้แล้วเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเกียร์ดู นะครับตอนนี้ผมปรับไปที่เกียร์ P นะครับ เดี๋ยวลองมาเกียร์ถอยดูนะครับ นี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ใส่ตัวบอกตำแหน่งเกียร์ไว้นะครับนะเดี๋ยวผมจะลองถอยรถนะครับ รถสามารถเคลื่อนตัวได้แล้ว ครับโอเค นะครับเดี๋ยวลองเดินหน้าอันนี้เราก็สามารถที่จะ ไปต่อได้แล้วครับผม นะ ไปต่ออาจจะไปเข้าอู่หรือว่าจะ ไปแก้ไขเอง ก็แล้วแต่นะครับ นะก็มาบอกแนะนำก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะ ผมจะ DIY นะครับ จะพามา DIY นะครับ เป็นการ DIY นะ ถ้าซื้อชุดสายโยงเกียร์ก็จะประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยนะครับ ซื้อเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ มันยังใช้ได้อยู่นะครับ เห็นเขา modify กันนะครับ DIY กัน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะลงวิธีการ DIY นะครับ ประหยัดเงินนะครับ ผมก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเป็น 10-20 ปียาวๆเลยเหมือนกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผม ฝั่งขวามือด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนท่าน สมาชิกได้ทันทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ